สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะไปเล่น Free Fire นะครับ ซึ่ง Free Fire อัพ patch ใหม่นะครับ ก็ยังไม่อัพตอนนี้นะคือผมจะไปเล่นเก็บ map นี้ map สุดท้ายก่อนนะครับ ไปเจอกันครับ ก็นะครับวันนี้ Free Fire อัพ patch ใหม่นะครับ อัพ patch ใหม่วันที่1มกรานะครับ ปี 2564 นั่นเองนะครับ ก็เมื่อคืนใครสนุกกันบ้างนะครับ โอเค วันนี้นะครับผมก็จะมา เล่นเกาะสวรรค์นี้ สุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเล่นเกาะสวรรค์ใหม่กันนะครับ โอเคครับไม่รู้ว่าผมจะตายก่อนเพื่อนหรือเปล่านะครับ โอเคครับมาครับ ไปดูแล้วกันโอ้มาถึงแล้วเกาะสวรรค์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนนะครับน้องๆ หนีก่อนแล้วกัน ติดยังจะติดอีก อุ้ยหนีแล้วหนีแล้ว วันนี้ผมก็จะมาเล่น map ใน map สุดท้ายแล้วนะคะก็ อาจจะไม่ map สุดท้ายหรอกครับผมมาเก็บบัตรสร้างห้องด้วยนะ ไอ้เชี่ยคนว่ะ เอ๊ะ ตามมาครับเพื่อน เย้เราได้เพื่อนแล้ว ดีใจมีเพื่อนสักที เฮ้ย เพื่อนครับ เฮ้ยเพื่อน มาทำอะไรอ่ะ มาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเพื่อนไปว่ะ เราไปด้วยดิ เฮ้ยเพื่อนขอปืนหน่อย ขอปืนหน่อยเพื่อน เอาไอ้เหี้ย ยิงผมอะครับทุกคน ไม่เห็นไม่เห็น สัตว์เอ้ย มาเด็กครับ เออไอ้โง่ มาดิครับผมไม่ได้เป็นเพื่อนกันง่ายๆหรอกนะ เกือบตายไปแล้วครับ คือยังไงผมก็เข้าป้อมของเขานะคะ คือผมอดเลยอะโครโนผมอดเติมเลย อดได้เลย โอ้ แตกแล้ว เอาไปดิ มาดิครับ เนี่ย ไม่น่ะ เฮ้ยอยู่ไหนวะผมไม่เห็นเลยครับ อยู่ไหนวะ เจอแล้วครับอยู่ด้านหลัง หัวแตก โอเคครับเดี๋ยว ได้เยอะอยู่นะ ได้3คิวแล้ว โอเค ไปครับ ไม่มีที่ซ่อมก่อนเหรอ โอเคเดี๋ยว ไปหาล่าคนกันต่อเลยครับ เฮ้ยด้านบนด้านบน ว้ายยิงโคตรเจ็บเลยอะครับทุกคน ยาผมจะหมดแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปหายาก่อนมันเล่นปืนอะไรวะ ไม่รู้เลยอะครับเล่นปืนอะไร โอ้โห อักครับ นั่นไงเล่นโคตร อ๋อปืนอักอัตรา2อะผมมาแล้ว ว่าทำไม ว่าแล้วทำไมมันอย่างไงมันเล่นง่ายจังวะ เราก็ ยังไงอะครับ โอ้ ยังไงก็ไม่แพ้กอซ่าครับ เดี๋ยวผมหาลูกกระสุนลูกซองหน่อย ลูกซองซองควง อันนี้มีลูกซองอยู่ นี่เจอละ โอเคครับไป ตามล่ากันต่อเลย โอ้โห ที่ผมมาวันนี้ผมก็จะมาเล่น เกมแปดสุดท้ายนะจะมาเก็บ แมตช์สุดท้ายไว้นะครับคือ อยากเก็บไว้อ่ะ โอ้ ทำไมผมมาเมื่อกี้ไม่เห็นวะ มันตามหลังอ๋ออยู่ในบ้านนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ เฮ้ย ตายอยู่ไอ้ห่า อยู่ไหนวะ เกือบตายไปแล้วเชียวโอ้ย ตายไป ไอ้โง่ เขาหาว่าผมโปรหรือเปล่า <laughs> ไม่มีไอวอลเลยอ๋อมี2ลูกครับ มันนอนตายอยู่ตรงนั้นครับ โอ้โอ้อ้าว ตายพ้นเลยเฮ้อ อะไรวะ ตายเลยโห อะไรอะครับ อะไรครับเนี่ย โอ้ จบเลย ก็ชอบก็อย่าแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ โอ้ โอดเลย บายบายครับไปแล้ว